นวอาวุธ มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทย เมื่อมองย้อนกลับไปในอดีต สะท้อนให้เห็นถึงภาพวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ความกล้าหาญเสียสละเพื่อบ้านเมือง และธรรมะในจิตใจของลูกผู้ชายไทย ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการเรียนรู้และฝึกฝนเพื่อความเชี่ยวชาญในแม่ไม้มวยไทย แต่ที่น่าอัศจรรย์คือการใช้อวัยวะต่างๆในร่างกายเป็นอาวุธต่อสู้ป้องกันตัวได้อย่างมีประสิทธิผล หมัด เท้า เข่า ศอก และศีรษะ เป็นส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ ที่นับว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนรู้และฝึกหัดศิลปะมวยไทย ซึ่งจะต้องพัฒนาส่วนต่างๆเหล่านั้นให้เกิดทักษะและความชำนาญตลอดจนเกิดความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ อาวุธเหล่านี้นับรวมได้เก้าสิ่ง จึงเรียกกันว่า นวอาวุธ เมื่อรวมเข้ากับสติปัญญา จิตอันเป็นสมาธิ และปฏิภาณไหวพริบ ก็นำมาสู่ความสามารถในการใช้เป็นอาวุธเพื่อต่อสู้ป้องกันตัว มวยไทยจึงเกิดเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว ที่ผสานศาสตร์แห่งความรู้และความเชี่ยวชาญในการใช้นวอาวุธ ซึ่งเชื่อมโยงกายและใจให้เป็นหนึ่ง จึงเกิดการประสานกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญา จนสามารถใช้อาวุธทั้งเก้าส่วนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ทั้งรับและรุก